สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา BY Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว แนวการถ่ายภาพของทางช่องเป็นแนว Vlog YouTube เป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่งไม่ใช่แบบสารคดี ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่ของกล้องในลักษณะเดินชมสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเดิมกับช่องไปไหนมา BY Nunny ที่จะนำเพื่อนๆข้ามประตูมิติไปสู่ความสวยงามในอดีตกันค่ะ และที่นี่ก็คือวัดแม่นางปลื้ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะสวยงามขนาดไหน ความเป็นมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วัดแม่นางปลื้มถือเป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม แต่ไม่ค่อยจะมีผู้คนรู้จักมากนัก จนกระทั่งมีนักร้องดังอย่างลิซ่าแห่งวง Blackpink ด้วยเหตุที่เป็นศิลปินคนไทยที่มีผู้ติดตามมากมายมาเยี่ยมชม จึงทำให้มีหลายๆท่านมาเยี่ยมชมตามกระแสในขณะนั้นมากมายเลยค่ะ วัดแม่นางปลื้มเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่ควรมาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมแบบโบราณเป็นอย่างมาก ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดก็คือซุ้มประตูวัด ซึ่งเป็นซุ้มประตูศิลปะอยุธยาแบบโบราณ เมื่อได้เดินลอดผ่านซุ้มประตูนี้แล้ว จะเหมือนกับได้เดินข้ามประตูมิติเลยทีเดียวค่ะ ส่วนภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกมากมายค่ะ ก่อนอื่นทางช่องจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโบสถ์ของวัดแม่นางปลื้มด้านซ้ายมือเมื่อเราเดินเข้ามาก่อนนะคะ โบสถ์ของวัดแม่นางปลื้มเป็นโบสถ์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าบันตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยสวยงาม เช่นเดียวกับพระวิหารค่ะ ภายในประดิษฐานพระพุทธมหาปิติเทวนฤมิตปฏิมากร หรือหลวงพ่อปลื้ม พระประธานของโบสถ์ โดยหลวงพ่อปลื้มนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น หรืออาจจะเก่าแก่กว่านั้นค่ะ ต่อมาเราไปเยี่ยมชมวิหารหลวงพ่อขาวกันนะคะ วิหารหลวงพ่อขาวอยู่ด้านหน้าของเจดีย์ประธาน ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐ สันนิษฐานว่าพระวิหารน่าจะได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่ 3 เนื่องจากหน้าบันตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยจีนเป็นลายเครือเถา ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธนิมิตมงคลศรีรัตนตรัย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวค่ะ หลวงพ่อขาวเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพักตร์ยิ้มแย้ม ลักษณะสมบูรณ์สง่างามมาก องค์พระเป็นสีขาวตลอดทั้งองค์ มีเพียงพระเกศาเท่านั้นที่เป็นสีดำ เชื่อว่าหลวงพ่อขาวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1920 พร้อมๆกับวัดแม่นางปลื้ม วิหารแห่งนี้มีประตูตรงกลางที่เมื่อมองตรงทะลุประตูเข้าไปจะเห็นองค์หลวงพ่อขาวประดิษฐานอยู่ ทางวัดได้จัดวางพระพุทธรูปอาทิ พระพุทธรูปปางยืนอุ้มบาตร ปางห้ามสมุทร และพระสังกัจจาย เอาไว้ให้สาธุชนกราบสักการะ ประตูกลางแห่งนี้แต่เดิมเป็นประตูสำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จผ่านเข้าออกขุนนางและประชาชนธรรมดาไม่อาจเดินผ่านได้ วิหารและองค์หลวงพ่อขาวได้รับการบูรณะอีกครั้งในปีพ.ศ. 2543 โดยกรมศิลปากร พร้อมกับการบูรณะเจดีย์ประธานในคราวเดียวกันด้วยค่ะ จากนั้นเราไปชมเจดีย์ประธานของวัดแม่นางปลื้มกันนะคะ โดยเจดีย์ประธานของวัดแม่นางปลื้มจะอยู่ด้านหลังวิหารหลวงพ่อขาว เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงลังกาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยม บนฐานทักษิณมีรูปสิงห์ปูนปั้นรายรอบอยู่ 36 ตัว เป็นหนึ่งใน2เจดีย์ฐานสิงห์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยอีกแห่งหนึ่งคือเจดีย์วัดธรรมิกราช ซึ่งทางช่องเคยพาไปเยี่ยมชมมาแล้ว สามารถย้อนกลับไปชมได้อีกครั้งนะคะ เจดีย์ประธานวัดแม่นางปลื้มได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรในปีพ.ศ. 2543 และอีกครั้งในปีพ.ศ. 2556 ค่ะ วัดแม่นางปลื้มตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสะบัว เดิมเรียกว่าวัดท่าโขลง เพราะเป็นจุดที่โขลงช้างผ่านก่อนเข้าพเนียด สถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างภายในวัดยังมีความสมบูรณ์อยู่มาก แตกต่างจากวัดที่ร่วมสมัยเดียวกันอีกหลายๆวัด ซึ่งได้รับผลกระทบจากสงครามในคราวกรุงศรีแตก ครั้งที่2 ซึ่งสรุปได้ว่าวัดแม่นางปลื้มเป็นหนึ่งในที่ตั้งค่ายของพม่าในการจุดปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปในกรุงศรี ดังนั้นพื้นที่บริเวณวัดจึงไม่ได้รับความเสียหายจากสงครามมากนักค่ะ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ มาตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ค่ะ วัดมีตำนานที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งทางวัดเขียนว่าแม่ปลื้มเป็นชาวบ้านอยู่ริมน้ำชานพระนครคนเดียวไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรทรงพายเรือมาแต่พระองค์เดียวท่ามกลางสายฝน เมื่อเสด็จมาถึงเห็นกระท่อมยังมีแสงตะเกียง จึงทรงแวะขึ้นมาในกระท่อม แม่นางปลื้มเห็นว่าเสื้อผ้าพระองค์เปียก จึงได้กล่าวเชื้อเชิญด้วยความมีน้ำใจ แต่พระองค์ท่านทรงตรัสเสียงดัง แม่ปลื้มจึงกล่าวเตือนว่าอย่าเสียงดังนัก กล่าวว่าเวลาค่ำ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินได้ยินจะทรงโกรธ พระองค์กลับตรัสด้วยเสียงอันดังว่าอยากดื่มน้ำจันทน์เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แต่แม่ปลื้มบอกว่าเป็นวันพระ หากจะดื่มได้ต้องไม่ให้เรื่องถึงพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงรับปาก และได้ประทับค้างคืนที่บ้านของแม่ปลื้ม เช้าจึงเสด็จกลับวัง ต่อมาทรงให้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงในวัง ด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ครั้งแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรจึงจัดงานศพให้สมเกียรติและสร้างวัดแห่งนี้ไว้เป็นที่ระลึกตั้งแต่นั้นมาค่ะ